งานของเราสองคนนะคะ นี่ก็มีแต่ตั๊กแตนนะคะ ว้านี่มันสัตว์ดีเนาะ ได้สองถุงค่ะ เสร็จภารกิจแล้วนะคะ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะไปขัวสเบิงเด้อ มีขาเก็บเอายามกองเขานี่ เพิ่นนึงได้หลายคนน่ะเต็มถุงยาง น้องรถเกี่ยวบ่จ๊ะ
แหกปากผากอุ้ยกันกินนั่น เนี่ยรถนี่กับรถนั่นมันไหล
มิดซีรีส์แล้วเด็กน้อยมันแยกของเรามันหลับมันไม่ได้ยิน เดี๋ยวจะไปเฮ็ดเมนูทอดตั๊กแตนสุเบิงได้จ้าเดี๋ยวเก็บก่อน บินหนีได้พี่น้อง ชิเมจุไดก็มี เอาไปทอดแซ่บแซ่บเลยค่ะ กินดิบมีคนถาม อี พี ที่หนึ่งถามว่ากินดิบได้ไหม กินดิบได้ถ้าใครอยากกินน่ะ <laughs> แต่ว่าหนูก็บ่เคยกินดิบเนาะค่ะ เขาก็เอาไปทอด ทอดกรอบๆใส่หัวตะไคร้ใบขี้หูด แซ่บเวอร์ โอ้นี่แมงมันจ้ะ <laughs> แต่ว่าเดสมอลเล่แตกเอาบ่ได้
ฟันแล้วยังฟันทับหัวมันเลย
นี่ รอบแรกแห่งหลายเพิ่นว่าน่ะจ้ะแต่ว่ามาบ่ทันเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นเก็บเอาแล้ว ผู้นั้นเพิ่นสิพอครัวแล้วจ้ะ แป๊บเดียวเด้พี่น้อง ดีก็ไปไต่อยู่จ้า ง่ายดี <laughs> ไม่ได้หมุนปลา ถ้ามันบ่ตายมันก็ดิ้นหนีพุ่นพุ่น นี่ แต่ไปเอามองที่เพิ่นขวดก่อน นี่พี่น้องเห็นว่าเพิ่นกระเด็นออกเขาก็หิบเอา ตอนนี้เราเทหน่อยๆแห้งไหล ขวดทอดดีๆแล้วก็รสดีโหยใส่ นัว ไหลดีเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งตอนที่เพิ่นเคลียร์ อู้มีแต่ตั๊กแตนเพีย ขนาดเก็บรอบนึงแล้วเนี่ยจ้ะพวกนี้น่ะ
โอ้ผมที่ไม่เห็นเนาะอย่า ก็มาแล้ว วางอยู่ข้างหลัง
ปอด
ละเก็บเลยละมันเก็บละ
เดี๋ยวพี่น้อง
ข้างหลาย
นี่เห็นว่า
หลายไหน
ไปสเพจคลิปทอดสุเบิงพี่น้องได้หลายนะ
มองกี่คอกมันก็หลายเพีย กี่คอก
ว่าตายได้พี่น้องเขาทับก็ดี
เพียตอนนี้ข้างหลายเนี่ยเพีย เพีย มันมันตายแค่เต็มเด้งเด้งเพีย เอาทำไมยกเขาแล้วมาเก็บเอาเพียนะขี้มูกเพีย
เนียนเอาไปทอด
ซะออกแล้วเบิดมันหน่อยไปเลย
เก็บเอาเบิดที่ได้มันเนาะ ช่วงกินมันดีก็มันตายทิ้ง
มันเข้าถมมันเนาะ มันเคี้ยลงเคี้ยลงมันก็ถมนี่แล้วลูก
พี่น้อง เยอะแยะมากมาย อุ้ยบินนี่ก็เป็น
อันนี้ก็เป็นขวบง่ายนึงขึ้นเลยนะ อย่างนี้มาขอกเนี่ย
เพิ่นเคลียร์ให้
นี่มาขอกแบบนี้เนี่ย
โอ้พี่น้องมีแต่ตะกะเตนนิดนึง
พูดอะไร
โอ้พี่น้องมันเม่นเบิดเลย
พูดอะไร
เดี๋ยวไปเก็บก่อน
คือว่าพากัน